รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ท่านผู้ชมมาแล้วสวัสดีท่านผู้ชมกันก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการครูไทยตลอน OTOP รายการดีที่มีสาระ
ที่จะพาคุณไปค้นหาภูมิปัญญาท้องถิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ประจำหมู่บ้าน
หรือสินค้า OTOP นะคะ และจะพาคุณไปตามหาปราชญ์ชาวบ้าน ผู้สืบสานวัฒนธรรมไทยค่ะ
เดี๋ยวนะคะ ช่วยตอบคำถามดิฉันก่อนว่า ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่ไหนคะ แล้วมายืนอะไรกันข้างถนนคะเนี่ย
เชิญ
ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนบรมราชชนนีที่จะพาเรามุ่งหน้าไปสู่วัดใหม่ผดุงเขต
เดี๋ยว
น่ะ
วัดใหม่ผดุงเขตไปทำอะไรคะ
ก็เมื่อวานนะคะ มีโอกาสได้ไปชมโขนมากับคุณแม่ค่ะ สวยงามฟุ้งฟิ้งเลยค่ะ มากเลยค่ะ จริงค่ะ
ใช่ไหมว่าหัวโขนเนี่ยมันทำจากอะไร
ใช่ค่ะ
เออเนาะ
เราก็อยากรู้ว่าแบบทำยากไหมหน้าตาอย่างพวกเราเนี่ยทำได้หรือเปล่า
หน้าตาสวยๆ ก็ต้องเหมาะกับทำของสวยๆ อย่างนี้นะคะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปติดตามการทำหัวโขนที่วัดใหม่ผดุงเขต ท่านผู้ชมอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าเขามีวิธีการทำยังไง ตามเราไปเลยค่ะ
เกิดจากความจัดเจนของคนท้องถิ่นทั่วแคว้นแดนไทย เกิดจากความหลากหลายในภูมิปัญญาวัฒนธรรม เกิดจากการจัดการภาครัฐบาลร่วมมือกระทำ กลายเป็นขุมทองคำนำธงไทยลงพัดสะบัดไกล OTOP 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 แม่น้ำยังคงไหล พัดพาดินทรายมุ่งไกลสู่ทะเลกว้าง สอนคน ให้คิดเอาอย่าง ช่วยกันสรรสร้างทรัพย์สินจากกรวดหินดินทรายโลก
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะท่านผู้ชมวัดใหม่ผดุงเขตที่เราจะมาดูการทำหัวโขนนะคะ
เอ๊ะพิธีกรเราหายไปไหนคนนึงหรือเปล่าเนี่ย
แต่
มาสามไม่ใช่เหรอ
รู้สึกว่าเรามา3คนทำไมเหลือ2คนพิธีกรสาวของเราหายไปไหนคนนึงคะเนี่ย
ไปสวยอยู่ตรงไหนนะ
ต้องไปตามหาแล้วล่ะค่ะ นางอยู่ตรงนั้นค่ะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราไปตามนางกันดีกว่าค่ะ นางไปยืนสวยอะไรเธอไปรอใครที่ท่าน้ำค่ะเดี๋ยวเราต้องไปตามนางแล้วล่ะค่ะ
พี่จะรู้บ้างไหมนะ ว่าฉันมารอพี่อยู่ที่ท่าน้ำทุกวันเลย
เดี๋ยว เลิกมโนได้แล้ว
อะไรกันเนี่ยสองคนนี้
นึกว่าเป็นแม่นาคมารอพี่มากหรือไง
คิดว่าสวยมากป่ะเนี่ย
ก็เห็นท่าน้ำอ่ะท่าน้ำเป็นแม่นาค
ไม่ค่อยจะได้เลยนะ เห็นท่าน้ำเห็นปลานิดๆหน่อยๆ
ไม่ได้เลย
ถึงวัดแล้วจะต้องไปตามหาวิธีการทำหัวโขน
ก็ขอบ้างอะไรบ้าง เอาเออไปสิ
ก่อนที่เราจะไปรู้วิธีการทำหัวโขนเนี่ยงั้นเราไปฟังเกร็ดความรู้เกี่ยวกับหัวโขนกันก่อนเลยนะครับ
โขนจัดเป็นนาฏกรรมที่มีความเป็นศิลปะเฉพาะของตนเอง ไม่ปรากฏแน่ชัดว่าคำว่าโขนเกิดขึ้นในสมัยใด แต่มีการเอ่ยถึงในวรรณคดีไทยเรื่องลิลิตพระลอ ที่กล่าวถึงโขนในงานแสดงมหรสพ ระหว่างงานพระศพของพระลอ พระเพื่อน และพระแพงว่า ขยายโรงโขน โรงรำ ทำระทาราวเทียน โขนเป็นจุดศูนย์รวมของศาสตร์และศิลป์หลากหลายแขนง เช่น วรรณกรรม วรรณศิลป์ นาฏศิลป์ คีตศิลป์ หัตถศิลป์ โดยนำเอาวิธีการเล่นและการแต่งตัวบางชนิดมาจากการเล่นชักนาคดึกดำบรรพ์ มีท่าทางในการต่อสู้ที่โลดโผน ท่ารำ ท่าเต้น รวมทั้งการนำศิลปะการพากย์ การเจรจา หน้าพาทย์ และดนตรีเข้ามาประกอบการแสดง ในการแสดงโขนนั้น ลักษณะสำคัญอยู่ที่ผู้แสดงต้องสวมหัวโขน ซึ่งเป็นเครื่องสวมครอบหุ้มตั้งแต่ศีรษะถึงคอ เจาะรูสองรูบริเวณดวงตาให้สามารถมองเห็น แสดงอารมณ์ผ่านทางการร่ายรำ สร้างตามลักษณะของตัวละครนั้นๆ เช่น ตัวยักษ์ ตัวลิง ตัวเทวดา ตกแต่งด้วยสี ลงรักปิดทอง ประดับกระจก บ้างก็เรียกกันว่าหน้าโขน
เฮ้ย หลังจากที่ท่านผู้ชมได้ไปฟังเกร็ดความรู้เกี่ยวกับการทำหัวโขนแล้วนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะไปตามหาปราชญ์ผู้มีความรู้ในการทำหัวโขนเลย
เอ๊ะทำไมเราถึงมาตามหาผู้รู้กันเนี่ยภายในวัดแห่ง
นั่นน่ะสิ เขาจะเป็นใครอยู่ในวัดแห่งนี้ล่ะคะ
เจ้าอาวาสหรือเปล่า
สับปะเหร่อหรือเปล่า
เอาเด็กวัดหรือเปล่า
อ่ะ ฉันว่าเลิกคิดเลิกมโนแล้วเราไปตามหาปราชญ์ผู้รู้นั้นเลยนะคะ เราจะได้รู้วิธีการทำหัวโขนนะคะ ขั้นตอนความเป็นมาของการทำหัวโขนนี่มันมีมายังไงนะคะ ไปกับพวกเราในรายการ ครูไทย
พูด
ตลอด
ตะลอน OTOP ดิฉันละเบื่อสองคนนี้จริงๆเลยค่ะท่านผู้ชม
ศิลปะเนี่ยโชคดีที่ว่าหลวงพี่มีความรู้พื้นฐานในเรื่องของลายไทยบ้าง แต่ก็ได้ไปเพิ่มเติมในวิชาช่างหัวโขนในที่ ศูนย์ศึกษา นอกโรงเรียนกาญจนาภิเษกหรือที่เรียกกันว่าวิทยาลัยในวัง ในเรียนของช่างโขนซึ่งเป็น โรงเรียนในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเทพ ท่านให้ทุนในการศึกษาวิชาศิลปะหลวงพี่เรียนฟรีเมื่อจบหลักสูตรก็เลยตั้งใจที่จะมาเปิดสอนให้แก่เยาวชนแล้วก็คนในย่านนี้ โดยการสอนวิชาศิลปะไทยแล้วก็สอนฟรีตั้งแต่บัดนั้นมาจนถึงทุกวันนี้ครับ ศูนย์ศึกษาพุทธศาสนาวันอาทิตย์เนี่ย เจตนาที่ตั้งศูนย์มาก็คือเพื่อ สืบทอด วิชาพุทธศาสนาและก็หลักธรรมอันเป็นแก่นสำคัญของชาวพุทธแล้วก็ พุทธศาสนิกชนเราแต่ว่าทีนี้ ในเรื่องของในการ เรียนวิชาพุทธศาสนาเนี่ย ในยุคปัจจุบันเนี่ยการศึกษาในวิชาการมันจึงเป็นสิ่งที่ เยาวชนแล้วก็คนทั้งหลายเนี่ยจะดูเป็นการยากแล้วก็ห่างไกลไปทีนี้ก็เลยนำเอาวิชา ต่างๆที่เป็นวิชาเสริมเนี่ยมาสอดแทรก ในหลักสูตรในวิชาแต่ที่นี่ก็คือจะเน้นในวิชาศิลปะ โดยการนำเอาวิชาศิลปะที่มีมาตั้งแต่โบราณโบราณในวิชาช่างสิบหมู่ต่างๆเนี่ย เราก็เอามาใช้แล้วก็เอามาสืบทอดแล้วก็เอามาสอนให้แก่เยาวชนที่มาเรียนวิชาพุทธศาสนาหรือ ผู้คนที่มีความสนใจในงานศิลปะเราก็เปิดสอนนี่มาก็ใช้เวลาประมาณ4 ปีกว่าแล้ว คือการทำหัวโขนเนี่ยสิ่งแรกเลยที่เราจะต้องทำก็คือศึกษา แบ่งประเภทของหัวโขนให้ถูกว่า หัวโขนแต่ละชนิดเนี่ยเป็นอย่างไรลักษณะของหัวโขนเป็นอย่างไรยักษ์เป็นอย่างไร ลิงเป็นอย่างไร มนุษย์เป็นอย่างไรอะไรอย่างนี้เป็นต้นพอหลังจากนั้นเสร็จแล้วพอเราเริ่มศึกษา คุณลักษณะของหัวโขนอย่างถ่องแท้แล้วเนี่ยเราก็จะมาเริ่มลงมือทำจริงๆก็คือเริ่มจากการ ขึ้นหุ่นโบราณจะใช้ดินเหนียวสมัยนี้ใช้ปูนซีเมนต์ในการปั้นหุ่นขึ้นเป็นรูป หุ่นขึ้นมาเป็นพระเป็นยักษ์เป็นลิงอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะเมื่อเราขึ้นรูปเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำการถอดพิมพ์มีการปิดกระดาษเขาเรียกการปิดหุ่น การปิดด้วยกระดาษสากระดาษข่อยตามแบบโบราณ เมื่อเราปิดหุ่นเสร็จเนี่ยเราก็จะผ่าสำรอกออกมา เริ่มด้วยการปั้นหน้า ตามลักษณะของตัวละครว่า ยักษ์หน้าตาเป็นอย่างไร ยักษ์ตัวละครในเรื่องนี้หน้าตาเป็นอย่างไรตาเป็นอย่างไรปากเป็นอย่างไรเนี่ยพอเราปั้นเสร็จเรียบร้อย ก็จะเริ่มเรื่องของการประดับลวดลายบนหัวโขน มีการใช้ ลวดลายของลายไทย ทำมือทีละชิ้นทีละชิ้น หลังจากนั้นเสร็จเราก็จะมาถึงการลงรักปิดทอง ประดับแววเขียนหน้าเขียนตา นี่คือขั้นตอนคร่าวๆที่เราจะทำกัน เดี๋ยวเราก็จะไปดูในการปฏิบัติงานจริง ๆ กันข้างล่าง
อุปกรณ์ในการทำหัวโขนได้แก่ 1. หัวหุ่น 2. สี 3. เข็ม 4. กาว 5. พู่กัน 6. ทองแผ่น 7. แบบพิมพ์ลาย 8. น้ำมันมะพร้าวหรือวาสลีน และ 9. น้ำยาสำหรับลงทอง ขั้นตอนในการทำหัวโขนมีดังนี้ 1. การเตรียมวัสดุ 2. การเตรียมหุ่น 3. การปิดหุ่น 4. การถอดหุ่น 5. การปั้นหน้าหรือการกระแหนะ 6. การปั้นรักตีลาย 7. การลงรักปิดทอง 8. การประดับกระจก และ 9. การระบายสีและเขียนส่วนละเอียด
คืออย่างที่บอกว่าที่นี่เป็นศูนย์ศึกษาพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นในการเรียนทุกๆอย่างเกี่ยวกับพุทธศาสนาเนี่ยเราจะได้หลักธรรมอยู่แล้ว ทีนี้เผอิญเราประยุกต์รวมกับวิชาศิลปะ มีการนำเอาช่าง10หมู่ โดยเฉพาะการเรียนช่างหุ่นงานหัวโขนเนี่ยมันเป็นหัตถกรรม เป็นงานหัตถศิลป์ชั้นสูง เพราะฉะนั้นเวลาเราสอนไปเนี่ยนอกจากเขาจะได้ใน ทักษะในเชิงช่างแล้ว เขาก็จะได้ ความรู้เกี่ยวกับหลักธรรมว่าทุกๆกระบวนการเราจะสอดแทรกหลักธรรมไปเรื่อยเพราะหนึ่งเลยเราอยู่กับวัด เราอยู่กับพระ เพราะฉะนั้นการได้ซึมซาบจากหลักธรรมและธรรมะที่พระอาจารย์ได้สอนไปเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เคียงคู่กันมาเพราะฉะนั้นคนที่มาเรียนที่นี่หนึ่งได้อาชีพด้วยสองก็คือได้ความรู้ได้หลักธรรมได้ธรรมะไปด้วย รางวัลส่วนใหญ่ ที่ได้มาเนี่ยไม่ค่อยที่จะ ได้ ปรารภถึงตรงนั้น แต่ว่าความภาคภูมิใจที่ดีที่สุดของศูนย์เราที่เราเห็นแล้วว่าเป็นรูปธรรมที่สุดก็คือ ความรู้สึกที่คนจากที่นี่ ได้ร่ำเรียนได้ศึกษาในเรื่องของวิชาหัตถศิลป์นำไปใช้ประกอบอาชีพนำไปต่อยอดเสริมทักษะเขาเอารายได้มาจุนเจือครอบครัวนำรายได้ตรงนี้มาดูแลพ่อแม่ปู่ย่าตายายมาสร้างเสริมฐานะให้กับเขานี่คือสิ่งที่เราภาคภูมิใจ ถึงแม้ว่ารางวัลตรงนี้มันจะไม่มีรูปธรรมมันไม่มีถ้วยไม่มีโล่ไม่มีประกาศนียบัตรแต่มันคือความภาคภูมิใจเป็นรางวัลชีวิตที่ว่าคนที่จบจากที่นี่ไปแล้วเขาสามารถยืนหยัดอยู่บนโลกนี้ได้เขาได้ทั้งธรรมะและเขาได้ทั้งงานทั้งอาชีพด้วย ในเรื่องของเชิงอนุรักษ์ในงานหัวโขนหรือในงานหัตถกรรมชั้นสูงเนี่ย วิถีชีวิตของคนไทยที่มีมาตั้งแต่โบราณก็คือ การมีความเชื่อในเรื่องของ สิ่งที่แฝงอยู่ในรูปลักษณ์ที่เรามองไม่เห็นเพราะฉะนั้นความเชื่อของคนไทยเนี่ยจะถูกปลูกฝังมาในรูปแบบของสิ่งที่มองไม่เห็นผีสางเทพเจ้าครูบาอาจารย์เพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยในการสืบสานก็คือคนไทยมักจะคิดอยู่เสมอว่า งานเหล่านี้หัวโขนเนี่ยมันจับต้องไม่ได้ถือว่าเป็นของอาถรรพ์เป็นของที่ไม่สามารถที่จะจับต้องได้เป็นของมีครูเป็นของที่เต็มไปด้วยแรงครูเพราะฉะนั้นเราจะต้องลบ สิ่งเหล่านี้ให้มันหมดไป เพราะว่าเราต้องการให้สิ่งเหล่านี้สามารถจับต้องได้เมื่อจับต้องได้คนที่เขาสนใจเขาสามารถที่จะมาสืบทอด ในงานเหล่านี้ได้เลยเริ่มจากการศึกษาแล้วก็มาปฏิบัติแล้วก็มาเริ่มจะมาเสริมเป็นอาชีพเพราะฉะนั้นคนที่ต้องการจะสืบทอดในวิชานี้จริงๆก็ต้องปรับทัศนคติ กับ ความเชื่อต่างๆด้วยว่างานศิลปะกับความเชื่อเนี่ย มันต้องแยกกันแต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยมันแยกกันยากเพราะว่าหัวโขนก็คืองานที่เราทำเคียงคู่กับเรื่องราวในวรรณคดีโดยเฉพาะเรื่องรามเกียรติ์รามเกียรติ์จะแบ่งออกทั้งเป็นทั้งฝ่ายยักษ์ทั้งฝ่ายลิงทั้งฝ่ายอสูรทั้งฝ่ายเทพเจ้าเพราะฉะนั้นในเรื่องของเทพเจ้าคนไทยจะมีความเชื่อถือในเทวดาฟ้าดินในเรื่องของเทพเจ้าเพราะฉะนั้นเมื่อเทพเจ้ามีปรากฏ ช่างโขนก็ทำศีรษะเทพเจ้าหรือศีรษะครูที่เราเคารพบูชาเนี่ยตรงนี้คือสิ่งที่ต้องปลูกฝังเอาไว้ว่า แรงครูจะเกิดโทษเมื่อคนทำผิดเท่านั้นแต่เมื่อคนที่มีเจตนาดีอยากจะสืบสานงานศิลป์ของแผ่นดินไทย มันสามารถที่จะต่อยอดแล้วก็ทำได้โดยที่ไม่เกิดโทษเกิดภัยเลย คนที่สนใจเรียนที่นี่นะฮะก็คือมีทุกเพศทุกวัย เด็กสุดที่มาเรียนก็คือตอนนี้ก็คือมีน้องป.1 น้องป.1 7 ขวบมานั่งเรียนกับคุณพ่อเขา ครับป.4 ก็มีมัธยมต้นมัธยมปลายแต่เป็นที่น่าแปลกอย่างหนึ่งว่า คนที่มาเหล่านี้เนี่ยเขาไม่ค่อยมีพื้นฐานแต่คนที่มาที่นี่คือเขามานับหนึ่งใหม่เขามาด้วยใจ เขามาด้วยความรักในงานศิลปะเขามาเพื่ออยากจะทำให้อยากจะสืบสานจริงๆคือตรงเนี้ยเรารู้สึก ภูมิใจว่า เขามาด้วยใจรักเขาไม่ได้มาเพราะถูกบังคับแต่ก็มีบางกรณีที่มาเพราะถูกบังคับ แต่ว่างานนั้นก็ไม่สำเร็จไม่จบไปแต่ถ้ามาด้วยความรักมาด้วยใจที่ต้องการจะสืบสานงานศิลปะแล้วเราก็สามารถทำได้ทุกเพศทุกวัย60-70ก็มีมาเรียนนะอย่างคุณลุงที่มาเรียนวันนี้ก็ อายุก็60กว่าอย่างเงี้ยก็เราก็มาเพราะฉะนั้นเราเปิดรับทุกเพศทุกวัยอยู่แล้วครับ
ครับสุดท้ายนี้ก็พวกเราเนี่ยก็ได้ทราบมาว่าหลวงพี่เนี่ยมีความสามารถในด้านการแหล่ เราก็อยากให้หลวงพี่เนี่ยแหล่ฝากกับเยาวชนรุ่นใหม่ถึงวิธีการอนุรักษ์หัวโขน
<laughs> เอกลักษณ์ วัฒนธรรม ประจำชาติศิลปประสาทวิทยา นาเลื่อมใส แหล่งสืบสานงานศิลป์แผ่นดิน ไทย ก็เกิดไว้แก่ชาติ แต่นานมา เสน่ห์แห่ง สยามน้ำเลืองลือปีติ ชื่อ ความภาคภูมิควรรักษา ก่อกำเนิดความรู้คู่ปัญญา อันล้ำค่า ประจักษ์ ทั่วแดนดิน หัวโขนไทยนั้นมีแต่โบราณ นาชนกล่าวขานเห็นค่า อย่าดูหมิ่น อนุรักษ์ไว้ให้ อยู่มิรู้สิ้น หัตถศิลป์ท้องถิ่น แผ่นดินไทย สร้างคุณค่าจากภายใน ใจต้นก่อนขอวิงวอนให้รักษา อย่าสูญสิ้น ก้อง ประกาศให้โลกรู้ ได้ยนยิน ทุกชีวิตอย่าทิ้งงาน ศิลป์ เอ่ย
หรือการเวลาจะทำลายทุกสิ่ง
ก็คือโดยส่วนตัวแล้วครับเป็นคนชอบศิลปะ แล้วก็พอเป็นงานทำเศียรเนี่ยมันเป็นศิลปะโบราณที่ควรจะอนุรักษ์ไว้ครับ เพราะว่าที่ไหนไม่มีที่สอน นอกจากที่เนี่ยครับสอนฟรี
ครับเพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมไทยให้อยู่คงอยู่ไปครับ เพราะว่าทุกวันนี้มีคนที่ว่าจะมาเรียนด้านนี้น้อยมากครับ เป็นการลืมวัฒนธรรมไทยเก่าๆไปครับ
ก็คือมาที่นี่คือเพื่อเราจะสืบสานวัฒนธรรมครับการทำหัวโขนไว้นะครับ เพราะว่าการทำหัวโขนเนี่ยต่อไปมันจะไม่มี เพราะว่าหาคนรุ่นใหม่ทำยากแล้ว เราก็ต้องสืบสานต่อไปเรื่อยๆครับผม
แรงบันดาลใจนะครับที่มาทำนะครับ เพราะว่า อยากจะได้ไว้บูชาตอนแรก เพราะว่าทำงานเกี่ยวกับศิลปะดนตรีอะไรพวกนี้เอาไว้บูชากันนะครับ
ก็คือแรงบันดาลใจที่มาเรียนนะครับก็คือ หนึ่งอ่ะเราอยากสืบสานวัฒนธรรมของเรานะครับที่ทำกันมาแต่โบราณนะครับโดยส่วนตัวแล้วเราก็ชอบเรื่องทางด้านนี้อยู่แล้วนะครับแต่หลักคือเราอยากจะเรียนนะครับเพื่อไปสอนต่อเพื่อมอบโอกาสให้คนที่เขาด้อยโอกาส
เราสามารถทำไปเป็นอาชีพได้
ค่ะ เป็นไงบ้างคะท่านผู้ชมจากที่ได้รู้ถึงวิธีการทำแล้วนอกจากนั้นก็ได้ฟังหลวงพี่เนี่ยแหล่ไปแล้วด้วยนะคะ ได้รู้ที่มาของถึงศูนย์แห่งนี้นะคะ ว่าเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ ไปฟังสรุปยอดองค์ความรู้จากพิธีกรสาวแสนสวยสามสาวของเราเลยค่ะ เชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรา3คนค่ะจะมาสรุปองค์ความรู้ที่ได้รับในการมาเรียนรู้ในการทำโขนครั้งนี้ค่ะ โขนนะคะเป็นจุดศูนย์รวมของศิลปวิทยาหลากหลายแขนงด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้านวรรณกรรม วรรณศิลป์ หัตถศิลป์ คีตศิลป์ นาฏศิลป์ค่ะ โขนนะคะมีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาค่ะ ซึ่งเป็นงานหัตถศิลป์ที่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมชั้นสูงของไทยนะคะแล้วก็มีความสง่างามมีความอ่อนช้อย แล้วก็มีความปราณีตค่ะ โขนนะคะสมัยก่อนได้แพร่หลายเฉพาะในราชสำนักเท่านั้นค่ะ แต่ทว่าปัจจุบันนี้นะคะ ท่านพระครูตุ้ยนุ้ยแห่งวัดใหม่ผดุงเขตอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี ท่านได้นำมาสอนเป็นวิทยาทานให้กับเยาวชนรุ่นหลังที่มีความสนใจในการทำโขนค่ะคุณวัชราพรมีความรู้อะไรบ้างคะที่รับในวันนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับดิฉันนะคะก็ได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องโขนนะคะ ก็คือโขนนะคะก็ถือได้ว่าเป็นศิลปวัฒนธรรมแห่งหนึ่งนะคะของประเทศไทยของเรานะคะ ซึ่งมีตั้งแต่สมัยโบราณกาลมาแล้วนะคะ โขนนะคะนับได้ว่าเป็นงานนาฏศิลป์นะคะที่มี วัฒนธรรมของเมืองไทยเรานะคะ ผสมผสานสอดแทรกอยู่ค่ะ ซึ่งเรื่องโขนนี้นะคะ เข้าใจกันว่าคงจะมีการละเล่นในครั้งแรกนะคะ ในเรื่องการละเล่นหนังกลางแปลงนะคะ ตั้งแต่สมัยโบราณกาลค่ะ แล้วก็ใช้ในพิธีอินทราภิเษกด้วยนะคะ การที่เราช่วยกันอนุรักษ์โขนนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าในปัจจุบันนะคะจะเห็นได้ว่าจะมีบุคคลที่สามารถสืบทอดวิชาความรู้เรื่องนี้นะคะ จะหาได้น้อยเต็มทีแล้วนะคะเราควรที่จะช่วยกันอนุรักษ์เอาไว้ค่ะ แล้วคุณเยาวมาศล่ะคะมีความรู้อะไรบ้างคะ
ค่ะสำหรับดิฉันเลยนะคะ คิดว่าในปัจจุบันนะคะ มีการนำโขนเนี่ยไปใช้ในทางที่ผิดค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ การทำงานเนี่ยจะต้องมีความรอบคอบ มีความละเอียดเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่าเรื่องโขนนี้นะคะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรม เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อนะคะ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้นะคะ เป็นสิ่งที่แตะต้องและก็เปลี่ยนแปลงไปได้ยากค่ะ เพราะว่ามีมาตั้งแต่โบราณกาลเลยนะคะ ดิฉันก็อยากที่จะให้คนไทยทุกคนนะคะ ช่วยกันอนุรักษ์ วัฒนธรรม อนุรักษ์นาฏศิลป์ของไทยเอาไว้นะคะ เป็นการสืบทอดให้คงอยู่ต่อไปนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ รายการครูไทยตะลอน OTOP นะคะ ก็ขอจบรายการไว้เพียงแค่นี้นะคะ พวกเรา3คนก็ขอลาตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เกิดจากความจัดเจนของ คนท้องถิ่นทั่วแคว้นแดนไทย เกิดจากความหลากหลายในภูมิปัญญาวัฒนธรรม เกิดจากการจัดการภาครัฐบาลร่วมมือกระทำกลายเป็นขุมทองคำนำธงไตรรงค์พัดสะบัดไกล โอ ท็อป โอท็อปโอ ท็อป โอ ท็อป โอท็อปโอ ท็อป แม่น้ำยังคงไหล พัดพาดินทรายมุ่งไกลสู่ทะเลกว้าง สอนคน ให้คิดเอาอย่าง ช่วยกันสรรสร้างทรัพย์สินจากกรวดหินดินทราย